รวบเท้าชิดติดกันค่ะ งอเข่าทิ้งสะโพกไปด้านหลังส่งสองแขนขึ้น เกร็งหน้าท้องถอยเท้าขวาไปด้านหลัง สู่ท่าไฮหลัง จากท่าไฮหลังตรงนี้ปรับปลายเท้าขวา บิดส้นเท้าขวากลับลงมา เปิดส้นเท้าให้เฉียง เก้าสิบ องศาเป็นแบบตั้งฉากค่ะ งอเข่าซ้ายลงให้ตั้งฉากกางแขนระดับหัวไหล่สายตามองไปตามนิ้วมือซ้ายค่ะ สู่ท่า Warrior ค่ะ จัดปรับเท้าได้นะท่าเท้าขวา มันแคบไปนะ Warrior ถูก สายตามองไปที่ที่ปลายนิ้วมือซ้ายค่ะ เกร็งกระชับสะโพก กดเท้าแน่นๆนะ จากนั้นหายใจเข้ายืดเข่าขึ้นส่งสองแขนขึ้นหาเพดานยืดเข่าขึ้น หายใจออกงอเข่าซ้าย สลับกันอีกสองครั้ง ส่งสองแขนขึ้นหายใจออกงอเข่าซ้าย Warrior Two หายใจเข้าส่งแขนขึ้น หายใจออกงอเข่าซ้ายสายตาไปที่ปลายนิ้วมือซ้าย ขาจะสั่นๆหน่อยนะ จากตรงนี้ฉุดแขนซ้ายไปทางด้านหน้า เลื่อนศอกซ้ายไปวางด้านหน้าขาซ้ายค่ะ แล้วส่งแขนขวาผ่านหน้าไป ส่งแขนขวาขึ้นขนาบหู ส่งสายตามองลดตาท้อนแขนขวาค่ะ หาอยู่ตรงนี้สาม สอง หนึ่ง ค่อยยกลำตัวกลับมาค่ะยืดขาซ้ายตึงๆต่อด้วยท่าตรีโกณอาสนะนะ ขาทั้งสองข้างตึง หายใจออกฉุดลำตัวไปทางด้านซ้าย วางมือ โอ้แขนซ้ายขออภัย เอามือวางที่ หัวเข่าแล้วลอดแขนขวาผ่านหน้าค่ะ สายตามองตามมือขวาค่ะ ตรีโกณอาสนะ หอบไม่เอ่ย ทุกคน ท่านี้ห้ามเบี่ยงลำตัวนะพยายามให้ลำตัว สะโพกอยู่ในระนาบเดียวกันนะ ท่าตรีโกณนะ ใครไหวลดมือขวาลง อ้อมไปทางด้านหลัง เอามือขวาไปเกี่ยวที่หน้าขาซ้ายค่ะ เกร็งขาให้ดีค่ะเปิดอกขึ้น ค่อยๆลอยมือซ้ายขึ้น ยืดมือซ้ายตรงๆไป แขนซ้ายขนานพื้น ค้างไว้ตรงนี้ ใช้แรงจากขาและแกนกลางลำตัวห้า สี่ สาม จะสั่นๆหน่อยนะสอง หนึ่ง ค่อยๆคลายแขนค่ะยืดตัวกลับมาค่ะเปลี่ยนข้างค่ะ เก็บปลายเท้าซ้ายเข้ามา เท้าขวาชี้ไป สลับข้างนะ จากนี้ค่อยๆงอเข่าขวา สู่ท่า Warrior Two มองไปที่ปลายนิ้วมือขวาค่ะ ตัวเราไม่เอ็นไปด้านหน้านะงอเข่าเฉยๆนะ ให้ลำตัวตั้งตรงอยู่ตรงกลางนะ สายตามองไปที่ปลายนิ้วมือขวา ขาจะสั่นๆหน่อยหายใจเข้ายืดขาขวาตรง ส่งสองแขนขึ้นหาเพดาน หายใจออก กางแขนออกโล้ไปทางขวาค่ะ หายใจเข้ายืดตัว หายใจออกกางแขนแล้วโล้ไปด้านหน้า หายใจออกโล้แล้วเอ้ยยืดแขนตึงยืดขาตรง แล้ว Warrior Two แมวหน้าท้องเก็บ จุดแขนขวายืดไปทางด้านขวา วาง ศอกขวาไว้ ที่หน้าขาขวาแล้ววาดแขนผ่านหน้าส่งขึ้นแนบหูค่ะ ลำตัวชี้ เฉียง สี่สิบห้า องศานะ ไม่หดไหล่นะกดไหล่ห่างหูนะ เปิดอกขึ้น เป็น side angle ค่ะ ขอค้างตรงนี้สักครู่ค่ะ สาม สอง หนึ่งค่ะ ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ยืดขาขวาตึงหายใจเข้า หายใจออก ฉุดลำตัวไปทางด้านขวา มือขวาวางที่หน้าแข้งหรือวางหัวเข่าค่ะแล้ววาดแขนส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดาน มือมองตามมือซ้ายไปค่ะ ตีโกนอาสนะ Triangle Pose ค่ะ cardio หอบแคกๆหน่อยนะ หายใจค้างไว้ตรงนี้สักครู่ เปิดหน้าอกขึ้นหาเพดานนะใครไปต่อได้อ้อมมือ ซ้ายไปจับหน้าขาขวาค่ะ เปิดอกขึ้นหาเพดาน แล้วค่อยๆส่งมือขวาลอยขึ้นค่ะ แขนขวาขนานพื้นค่ะ ค้างไว้ห้า สี่ ไอ้ลดลำตัวให้ขนานพื้นนะสาม สอง หนึ่งค่ะ ยกตัวกลับขึ้นมา เท้ากลับมาค่ะ เท้าชี้ตรงไปด้านหน้านะ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆค่ะให้พักในท่านี้สักครู่ค่ะ หายใจเข้าส่งสองแขนขึ้น หายใจออกงอเข่าขวานั่งลงทิ้งสะโพกหาหัวเข่าขวาค่ะ เบรกปลายเท้าซ้ายขึ้น จากตรงนี้นะ เราจะสลับย่อไปซ้ายขวา ถ้าใช้แรงจากขาอย่างเดียวไม่ได้ใช้มือช่วยได้นะ หายใจเข้ายกสะโพกลอยขึ้นบิดเท้าซ้ายแล้วทิ้งปลายเท้าขวาสลับแบบนี้นะ ถ้าใครไหว เราจะ จับที่เอว แล้วใช้แรงจากขาอย่างเดียวนะลองดูนะ สู้ๆค่ะหายใจเข้า ยกหายใจออกย่อไปทางขวา หายใจเข้ายก หรือใครจะยกแขนขึ้นก็ได้นะ หายใจออกไปทางซ้าย เบรกปลายเท้าขวา ฮึบขึ้น ลงไปขวาเบรกปลายเท้าซ้าย สิบรอบนะ ขึ้น ลงซ้ายเฟลกขวา ฮึบ ขึ้น ลงขวาเฟลกซ้าย ขึ้น ลงซ้ายเฟลกขวา ครั้งสุดท้ายค่ะ ลงขวาเฟลกซ้าย วางมือด้านหน้า ยกลำตัวขึ้น แล้วยกลำตัวยืดขึ้นมาค่ะ ปลายเท้าเปิดเฉียง สี่สิบห้า องศาค่ะ แล้วค่อยๆย่อเข่าเป็นซูโม่สควอตค่ะเอามือเท้าสะเอวก็ได้ค่ะ ยกลดสะโพกย่อลงไปตรงๆค่ะ ให้ขา ตั้งฉากกันนะเป็นซูโม่สควอตค่ะ ใครมีปัญหาเรื่องขาเบียดแนะนำท่านี้ค่ะ ค้างไว้สักครู่ค่ะ ใครไหว เอามือประสานที่ท้ายทอยเบาๆค่ะ ประคองแล้วค้างไว้ค่ะสาม สอง หนึ่ง ยืดตัวกลับขึ้นมา แล้วโล้ลำตัวไปทางด้านขวาเดินศอกขวาไปแตะหัวเข่าหนึ่ง กลับมาตรงกลาง ซ้าย กลับมาตรงกลางขวา กลับมาตรงกลางซ้ายกลาง ซ้าย กลับมาตรงกลางขวา กลับมาตรงกลางซ้าย ว้าว เป็นไงคะหน้าขาได้เบลอขั้นสุดเลย กลับมาตรงกลางค่ะ ย้ำแขนย้ำขา มือใหม่เอานิดหน่อยก่อนเนาะ อย่าเพิ่ง hardcore นะหรือใครสาย hardcore ก็ทำสักสิบรอบ นั่งย่อๆลงค่ะ เดี๋ยวเราจะทำท่ามาลาสนะนะ พนมมือกึ่งกลางหน้าอกเอาศอก ดันด้านในหัวเข่าสองข้างค่ะยืดตัวยืดอก อยู่ในท่ามาลาสนะนะค้างไว้สักครู่นะคะ ถือว่าเราได้พักเนาะ ทำไมเท้ามันไม่เท่ากัน สาม สองข้อศอกกับหัวเข่าดันต้านกันนะ หนึ่งค่ะ ทีนี้นั่งลงเหยียดขาไปด้านหน้าค่ะ ใกล้แล้วทุกคนอยู่กับใจก่อนเนาะ สลับเข่าขึ้นลงขึ้นลง สับเข่าก่อนเนาะ Cardio นี้เป็นไงคะได้เหงื่อดีไหมเอ่ยให้พักในท่านี้สักครู่ จากตรงนี้ชันเข่าสองข้างขึ้นค่ะรวบขาที่ติดกัน ทวิตบิดลำตัวสักครู่นะ มือขวาเลื่อนมาประคองไว้ด้านหลังค่ะ หายใจเข้าส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดานเอามือซ้ายขัดหัวเข่า เข่าทั้งสองข้างดันตั้งศอกซ้ายนะบิดสายตามองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ รู้สึกบิดแนวกระดูกสันหลังเบาๆค่ะ ยืดแกนกระดูกสันหลังตรงๆสาม สอง หนึ่งค่ะ ขวาแตะไปที่ สะโพก มือซ้ายแตะที่สะโพกขวาบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะกลับมาตรงกลางนะคะ เอามือซ้ายประคองไว้ด้านหลังส่งแขนขวาขึ้นหาเพดานเอาแขนขวาขัดหัวเข่าสองข้าง แล้วบิดสายตามองข้ามหัวไหล่ซ้ายไปค่ะ วอร์มหลังด้วยการบิดเบาๆค่ะ สาม สอง ห้ามกลั้นหายใจนะสอง หนึ่ง option แรกนะ เลื่อนมือขวา แตะที่สะโพกซ้ายค่ะ มือซ้ายอ้อมมาแตะที่ขอบเท้าขวา บิดสายตามองลอดรักแร้ซ้ายใครจะเอามือจับข้อเท้าขวาก็ได้นะ อ่ะ เอาไว้แล้วบิดมองลอดใต้แขนซ้ายไปค่ะสาม สอง หนึ่ง option นะใครไม่ไหวก็ขัดไว้แค่นี้พอไม่ต้องไปต่อนะ แล้วประกบเท้าเข่าแยกค่ะ butterfly ขึ้นลงขึ้นลงหาหน้าให้ดู แล้วค่อยๆพับลำตัวลงส่องแขนไปด้านหน้าไต่มือยืดไปด้านหน้าแล้วพับจากแกนกลางลำตัวลงนะ ใครวางหน้าผากได้วางค่ะ วางศอกได้วางค่ะแบะปลายเท้าออกเหมือนกลางหนังสือนะ สะโพกยังติดพื้นทั้งสองข้างนะสะโพกไม่ลอยนะ จะได้ยืดที่เส้นใต้ขาด้านในและสะโพกนะคะท่านี้นะ ไม่โก่งหลังนะ พับจากข้อต่อสะโพกลงไปนะ จากนั้นหายใจเข้าค่อยๆเลื่อนมือกลับมาค่ะ แล้วยืดขาสองข้างไปปัจฉิโมตานาสนะค่ะ หายใจเข้าวาดแขนส่งขึ้นหาเพดาน หายใจออกพับตัวจากข้อต่อสะโพกมือจับที่หน้าขาหรือจับไปที่ปลายเท้าค่ะหายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกพับลำตัวลง ใครสามารถแนบหน้าท้องที่หน้าขาได้จะดีมากเลยนะค่อยๆฝึกไปนะ ใครที่ตึงมากๆใช้สปริงเทคนิคช่วยแบบนี้ได้นะคะ หายใจเข้าแล้วหายใจออกพับลำตัวเท่าที่เราไหวนะ สามารถ ใครพับตัวแล้วค้างไว้ค้างไว้ได้เลยนะ ค้างไว้ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ กอดเข่าที่อกค่ะ โค้งหลังเล็กน้อยแล้วเอาหน้าผากแตะที่หัวเข่าค่ะ ค้างไว้สาม สอง หนึ่ง แล้วค่อยๆนอนลาดลงไปค่ะ นอนลาดลงไป จากตรงนี้ เลื่อนข้อเท้าขวา มาวางเหนือข้อเท้า หัวเข่าซ้ายค่ะ ข้อเท้าขวาวางพาดเอาไว้ที่ เอ่อ หัวเข่าซ้ายค่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆลอยสะโพกขึ้น เราจะเริ่มจากข้างขวาก่อนเอามือวางไว้ข้างลำตัวหายใจเข้า หายใจออกเกร็งหน้าท้องยกสะโพกลอยขึ้นมาค่ะ ดึงเข่าขวากดลงไปด้านด้านขวาค่ะ ค้างไว้สาม สอง หนึ่งวางสะโพกลงค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นอีกรอบนะหายใจเข้า ไม่ต้องหันหน้าไปมาแบบนี้นะจะหันหน้าให้ดู ให้ดูเฉยๆนะว่า เวลาขึ้นท่าถูกไหมนะหายใจเข้ายกสะโพกขึ้น อยากได้รูปสวยๆจะเลยหันมายิ้มกับกล้องเฉยๆทุกคนไม่ต้องหันมานะมองไปหนึ่งจุดโฟกัส ค้างไว้สาม สอง หนึ่งทิ้งสะโพกลงค่ะ คลายเปลี่ยนข้างค่ะ เอา เท้า ซ้ายวางที่หัวเข่าขวาค่ะค้างไว้เดี๋ยวขอขยับนิดนึงรู้สึกจะหลุดเฟรม ลอยขาซ้าย ขึ้นมาหายใจเข้า หายใจออกยกสะโพกขึ้น พยายามกดหัวเข่าให้เป็น ขนานกับพื้นนะค้างไว้สาม สองหัวเข่าซ้ายอยากขนานกับพื้นนะสองหนึ่ง คลายค่ะยืดสลักเพชรนะท่านี้นะ หายใจเข้าเดี๋ยวเราจะทำอีกครั้งหนึ่งหายใจออกยกสะโพกขึ้นค่ะ ค้างไว้สาม สอง หนึ่ง วางสะโพกลงค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหวังว่าโยคะ คาร์ดิโอวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนแล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ